เขาเรียกหีไฟแต่ปัจจุบันเขาเรียกหนมวงที่นี่ที่เดียวนะขายดีพี่สาวเขาขาย
หอมกรอบอร่อยฮะครับรสชาติกลมกล่อมครับ
อร่อย
อันนี้ขนมหีควายครับสมัยก่อนเขาเรียกหีควายกินอร่อยมากๆสมัยเด็กๆก็ กินมาโชค พ่อแม่ทำให้กิน
มาสมัยก่อนใช้น้ำมันปลาทอด
ใช้น้ำมันปลาทอด แป้งไงข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
สมัยก่อนต้องเอาข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็ไปตำปนคลุกโขลกกัน สนุกดีเหมือนกัน
ไม่ต้องหาไกลนะ
ไม่ค่อยมาไง
ขนมรางวนาเนี่ยตั้งแต่อายุจำไม่ได้เลยตอนนี้70แล้วเนี่ยขนมทุกอย่างไข่เหี้ยกล้วยหวานขนมวง ขนมนมสาวทำทุกอย่างถ้าใครสั่ง
เขาเรียกหีไฟแต่ปัจจุบันเขาเรียกหนมวงที่นี่ที่เดียวนะขายดีพี่สาวเขาขายเนี่ยทำแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ย่อนกระทะ ก็โบราณเขาเรียกอย่างนั้น
โบราณเขาเรียกแบบนี้
จ้ะ
เราก็ไม่รู้
ไม่ได้เอาควายมันจะให้ดูรูปร่างให้ดูหุ่นเนี่ย
ควายก็มี โอ้มา ก็ฉันจะแจงจะไป
ขนมหีไฟสมัยโบราณเขาเรียกขนมหีไฟ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกหนมวง
เดี๋ยวนี้เขาเรียกขนมวง โบราณเขาเรียกแบบนั้น มีส่วนผสมก็แป้งข้าวเหนียว
แล้วก็น้ำตาล
กะทิน้ำตาล แล้วก็มานวด
คุณชื่อคุณอยากทำบ้าง คุณไม่เก่าอ่ะ
นี่
ท่านอะไร กิจการทางไฟฟ้าเก็บขยะ
อ๋อไปมันจะมีสามแยกและไม่ต้องไปไหนมันสามแยกแยกก็เลี้ยวขวาลงเป็นตะขาบบ้านเขาเลยพอเข้าไปข้างใน
ลอยละลอยละ
ติดติดติด
อยู่ที่รถ
พอสุกแล้วมันก็จะลอยสวย สุกมัน ไข่ไม่มี
มีกล้วยแขกนะฮะมีไข่หงส์ ครับแล้วก็ข้าวเม่าทอด กล้วยหวานฮะอร่อยที่นี่อร่อยขึ้นชื่อเลยฮะของละแวกนี้มาคุณลุงมาทำสูตรโบราณนะฮะ ครับจะอร่อยมากผมจะเป็นลูกค้าประจำฮะจะมาซื้อตลอดที่พิเศษคือขนมนี่ขนม
หีควาย
หีควายนะฮะ
ตอนนี้เขาเรียกขนมวง
ภาษาชาวบ้านนะ ครับถ้าเป็นภาษาสุภาพก็อาจจะเป็นขนมที่แบบ
ขนมวง
ขนมวงเลยฮะครับถ้าเรียกเป็นโบราณก็จะดูดีฮะดูย้อนยุคดีฮะแต่อร่อยมากเนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับเนี่ย